สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีใหม่เลยนะคะพี่ปูถือโอกาสนะคะอวยพรให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคลิปนี้พี่ปูจะบอกเคล็ดลับความงามนะคะสวยใสสู้ไฟวัยห้าสิบกว่าไปดูซิว่าพี่ปูมีเคล็ดลับความงามยังไงนะคะถ้าดูแล้วงามก็ชมต่อไปนะคะถ้าดูไม่งามก็ ไม่ว่ากันนะคะกดข้ามไปได้เลยค่ะนะฮะวันนี้พี่ปูตื่นสายไปหน่อยนะคะ พี่ปูตัดว่านก่อนเลยนะคะพี่ปูจะใช้ทีสองสามชิ้นแบบนี้แหละค่ะ พี่ปูแอบเปิดเผยเคล็ดลับความงามนะคะซึ่งทุกคนก็อาจจะทำแบบพี่ปูอยู่แล้วนะคะ พี่ปูก็แช่ทุกอย่างทิ้งไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ไปทำมาหากิน ทางด้านอื่นนะคะ พี่ปูจะเอ่อตัดขอบแบบนี้นะคะออกไปนะคะ เราถ่ายน้ำไปทีแล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะคะก็คือจริงๆต้องกำจัดยางให้หมดนะคะเพราะเวลาเราจะไปใช้ประโยชน์นะคะยางมันกัดเราค่ะ พี่ปูก็จะเอาไปใส่ถุงแช่ตู้เย็นแล้วนะคะบอกก่อนนะคะถึงเราจะใส่ถุงแช่ตู้เย็นอย่าคิดว่ายางจะหมดนะคะพี่ปูแช่ขนาดนี้ล้างขนาดนี้แล้ว ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวพอพี่ปูแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เขาก็จะมียางออกมาให้เราเชยชมนะคะเราจะล้างตอนใช้งานอีกทีค่ะ การใส่ตู้เย็นของพี่ปูนะคะพี่ปูจะตั้งให้อยู่ในสภาพนี้นะคะพี่ปูจะไม่วางนอนนะเพื่อที่ให้ยางเขาไหลลงไปอีกนะคะนี่เลยค่ะเช้านี้นะคะอากาศก็ยังหนาวเย็นนะคะพี่ปูก็ดึงออกมาจากตู้เย็นท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะดูเหมือนไม่มียางสีเหลืองแล้วนะแต่เราไว้วางใจไม่ได้นะคะเวลาเราจะใช้นะคะเราก็ต้องนำไปล้างน้ำอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นว่านที่แช่ตู้เย็นจะมีความเย็นเฉียบเลยนะคะ พี่ปูใช้ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยแค่นี้นะคะ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้อย่างเก่านะคะนี่นะคะท่านผู้ชมว่านหางจระเข้นะคะเราผ่าครึ่งนะคะแล้วเราทาใต้ดวงตาเลยนะคะใต้ดวงตาที่เราชอกช้ำจากการเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะคะแล้วก็ริ้วรอยตามอายุนะคะห้าสิบกว่าแล้วนะคะจะเอาอะไรนักหนานะคะก็ทำไปตามธรรมชาตินะคะดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะทาไปถึงยันคอนะคะอย่าให้หน้าตึงอย่างเดียวแล้วคอเหี่ยวนะคะจะกระไรอยู่นะคะพี่ปูก็พร้อมที่จะลงครัวแล้วนะคะทำอาหารเดี๋ยวพี่ปูทาทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะทำอาหารเสร็จอาบน้ำเมื่อไหร่พี่ปูถึงจะล้างหน้าออกนะคะแบบง่ายๆอาอาอย่าหนีไปไหนนะคะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ปูใจร้ายหลังจากบอกเคล็ดลับความงามซึ่งอาจจะไม่งามเท่าไหร่นะคะไปดูเมนูการทำอาหารของพี่ปูที่พี่ปูทำง่ายๆไว้อีกหนึ่งเมนูเลยนะคะเอามาฝากกันเป็นเมนูสุขภาพนะคะไปดูได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะซุปผักของพี่ปูหน้าตาดีไหมคะมีใครอยากทานซุปผักกับพี่ปูบ้างคะวันนี้เมนูรักสุขภาพนะคะที่จะตั้งเป็นเครื่องเคียงของการกินเนื้อกระทะหมูกระทะอะไรก็แล้วแต่ที่จะห่อผักดิบนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมี ผักสุกนะคะไว้เอาใจสวที่ชอบทานผักนะคะอย่าทานแต่เนื้ออย่างเดียวนะคะจะทำให้เราเสียสุขภาพค่ะ วันนี้ผักของพี่ปูใบไม่ใหญ่นักนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะลวกผักกาดขาวก่อนนะคะเมื่อเราพอใจในความนุ่มของเราแล้วนะคะเราก็จะเอาผักนี้ขึ้นนะคะ เอาละค่ะพี่ปูจะเริ่มใส่ผักใบเขียวของพี่ปูแล้วนะคะ เอ่อในระหว่างนี้เราจะหั่น ผักเนี่ยนะคะเป็นท่อนเท่าๆกันกันแล้วกันนะคะ พี่ปูหั่นฟักก่อนเลยนะคะใครๆก็รู้นะคะว่าฟักเนี่ยทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความหวานนะคะ อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะเวลาพี่ปูซื้อมาเยอะๆนะคะพี่ปูก็แช่ฟิตไว้แบบนี้แหละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ทำให้น้ำซุปของเรามีความหวานนะคะ ในส่วนของต้นหอมญี่ปุ่นพี่ปูก็จะเอาต้นหอมไทยปนไปด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครมีผักอะไรก็ใส่ไปกันแล้วกันนะคะ เอ่อจะปนหรือไม่ปนกันก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะปนกันบ้างเดี่ยวบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นหั่นครึ่งนะคะเอาที่เราพอใจเลย สวยดีนะ อยากห่ออะไรใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ซุปผักนะคะซุปผัก ใกล้ครบแล้วนะคะใกล้ครบแล้ว เรียบร้อยนะคะผักของพี่ปูนะคะเลี้ยงลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ปูบอกได้เลยว่าเป็นซุปผักที่เอาใจสายรักสุขภาพนะคะเราไม่ต้องทำกับข้าวเป็นค่ะเพราะว่าทุกอย่างเขาทำให้เราสำเร็จหมดแล้วมาดูน้ำซุปของพี่ปูเลยนะคะ ครัวพี่ปูนะคะท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่ปูจะชวนทำซุปผักนะคะแล้วก็ไม่ต้องต้มโครงไก่ต้มกระดูกหมูอะไรให้มันยุ่งยากนะคะเราเล่นอุปกรณ์สำเร็จหมดเลยนะคะถ้าใครเอ่อไม่รู้จักยี่ห้อนี้ไปหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ พี่ปูลองทานแล้วนะคะอร่อยจริงนะคะแล้วก็สะดวกนะคะสายเนื้อนะคะเขาก็ทานกันไปนะคะเรามันสายผักนะคะเราก็เคี่ยวรอเลยสิคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะใส่ไปเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะอย่าเชื่อใครจนกว่าจะได้ลองนะคะซุปค่ะใส่ไปเลยนะคะสะดวกไหมล่ะวิธีพี่ปูอะไม่ยากนะคะไม่ยากในส่วนของน้ำจิ้มนะคะพี่ปูก็ใช้เอ่อยี่ห้อของเจ้าดังนี่นะนะคะไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าวันนี้พี่ปูเอาใจนะคะสายรักสุขภาพที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะคะสำเร็จรูปไปหมดทุกอย่างนะคะ ทีนี้พอเดือดแล้วเราชิมเลยนะคะ อืม ถ้ายังไม่ถูกใจนะคะสำหรับน้ำซุปยี่ห้อนี้พี่ปูไม่ได้เติมอย่างอื่นนะแค่เติมซุปเพิ่มแค่นั้นเองนะคะทีนี้เราชิมแล้วเรารู้ไหมคะว่าเราชอบรสไหนนะคะถ้าไม่รู้ว่าตัวเองชอบรสไหนนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ พี่ปูจะใส่เพิ่มลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ลงตัวแล้วนะคะสำหรับซุปผักของพี่ปูนะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ